น ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเม หิสักการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุกิระปรินิพพุตโต ปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ว่าพระเจ้าทั้งหลาย ปาจิมาสนตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหา ตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อามหากังทิคารตังหิตายะสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ต ลอดกาลนานเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวาก ภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภะคะวะตา พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมาการังกโร มาเส ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้ภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไก จากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โย โสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ
เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้
เบิกบานด้วยธรรม ภาควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง สัสสมานะพรหมณิงปัจจังสเทวมนุสสังสยาอภิญญาสกิกัตตวะปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้ทั้งทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสัมมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โย ธัมมังเทเส สี พระผู้มี พระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะ
เกวาล
ปาริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตามหังภควันตังศิรสานามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวกราบ หันธรรมยังสังธัมมาภิทุติงกโรมาเส โย โส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก
เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาได้
ปฏิบัติ
ได้ ได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปู ชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล้าวกราบ หันธรรมยังสังฆาภิตุสิงกโรมาเส โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โว สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สงฆ์สาวกของพระผู้
มีพระภาคเจ้าหมู่
ใด
ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลา คู่ แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของเอพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นสม
ควรรับ
ทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรท อัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล้าวกราบ หันธรรมยังรัตนตยปนามกถาโยเกวาสังเวกาปริจิตานาปทัญจาพนามาเส
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระ
กรุณาดุจห่วงมหันนพ โย จันตาสุทธภรยานาโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึง